ยังเนาะ
แม่นได้น้องเฮยตัวจริง
ผ้าก็บ่ปานใดดอกมันน้อยอยู่อ่ะสิจับให้ ได้บ่บัดนี้ เรียบร้อย เอาเฮาถามมันเพิ่นจบดี
โดย
เนี่ยเด็กน้อยเขาใหญ่แล้วเขาสิเป็น บ่เป็นหนังสือได้
แม่นจะได้บัดอายหมู่อายครูแล้วบัดนั่น
พอดีเข้าโรงเรียนซ้ำนี่เข้าบ่มะลิ เนี่ยเข้าโรงเรียนอันนี้ก็
โดยเพิ่นสิ
เอาเปิดภาพเสาสับลาบเฮือนเสาน้อยเนาะ ยกขึ้นสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ทางสร้างเพิ่นกำลังเตะตีนเสาเนาะ อากาศทักทายสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนมาพ้อกันคือเก่าคือเดิม กับช่องแม่บุญมาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ไวพอสมควรพี่น้องเอ้ย ตั้งขึ้นแล้วบ่ได้หอมเด้อพี่น้องเด้อหลังบักใหญ่เอิ้งตึงอยู่พู้นน่ะ คักๆๆๆหลังใหญ่แล้วเนาะ ฮะมื้อนี้ก็ยังอยู่นี่คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตั้งเสาเรือนขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ทางเฮาก็ดีใจนำเลา มันบ่ได้แม่นน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาได้ส่ำนี้ทั้งสะบุญก็ป๊าดโตถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นเนาะสะบุญก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณไปทางเอื้อยทางอ้ายทางพ่อเนาะที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเฮาก็สิทำหน้าที่ของเฮาเนาะสมกับที่ผู้ใหญ่เพิ่นไว้วางใจให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เนาะตอนนี้ก็ตั้งขึ้นแล้วพี่น้องเฮ็ดตามขั้นตามตอนเนาะ ช่วงนี้ก็เพิ่นยกเสาขึ้นแล้วก็ เพิ่นกำลังเท เพิ่นสิเทหัดเนาะหัดตีนเสาหั้นแหละเพราะว่าเอาเสาขึ้นแล้วมีแต่เพิ่นสิเตะให้มันอันนี้นี่เด้พี่น้อง ตัวนี้เพิ่นทันได้เตะนี่เนี่ยเพิ่นสิเอาเข้ามาให้มันถึงเชือกนี่ถึงเพียกเพิ่นนี่แหละนี่มุมนี่เนาะนี่ เพิ่นกำลังสิเอาเข้ามาถึงมุมเนี่ยนี่เพิ่นสิมามุมนี้เนาะส่วนทางนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่ง คือตัวนี้นี่เพิ่นแล้วแล้วนี่ คือนี่เรียบร้อยแล้วนี่แบบนี้ นี่เพิ่นเอาเข้ามาคุงนี่เรียบร้อยแล้วนี่ ตอนนี้แบบนี้ถือว่าแล้วแบบนี้เพิ่นสิเอามาคุงเพียกแนวนี้ เตะไป7 เมตรคูณ6 เมตรก็ถือว่า บักใหญ่พู้ เอิงเติงเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้น้อย ถ้าว่า เฮ็ดเองเฮานี่ จัก5 ปีใดชาติใดจั่งสิได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเรือนเพื่อสิแล้วหลังหนึ่งบ่แม่นสิของง่ายเนาะ เดี๋ยวพามาเลาะมาพี่กัน ถือว่าคักเนาะ เดี๋ยวตัวนี้ก็แล้วแล้วตัวนี้ก็ได้ แล้วก็แล้ว3ต้น ก็แล้วสามต้น แล้วแล้วสามต้นยังสามต้น บักยางมาเบิ่งพี่บัดนี้
โดย
อืม อืม อืม
เอาเลย
สิกเข้ามาพี่น้องหาก็ได้สามยังหกบาทนี้เนาะ สิกคอยเสียน
โอ้จะเฮ็ดไว้ดิเนาะปันรถดุด
<laughs> อืม
เอานั่นห้องที่รู้โอ้ เอาทางโกมเขา
เรียบร้อย โอ้จนดังอันอาด จนดังอันอาดก่อนสิ
พอกันดูกันไปทางนั้นมา
ร้อยเนาะใกล้ละใกล้ละเหลือหน่อยนึงเรียบร้อย เรียบร้อย
มาทมรถไปยังเห็น ผมมาทมรถได้
<laughs> เออมันแล้วแล้วก็ทมรถแล้ว
บ่เบิ่งตานี่คือ
คันว่ามัน
คนเบิ่งตามตากันคือว่า
โอ้แล้วเพิ่นก็มีมันก็ต้นก็เต้นคักแน่เนาะ
นั่นแหละข่อยว่า
ใส่แล้วนะ ใส่ในกระ10สร้างมันสิคือเพิ่นยังเว้าอยู่บ่ ที่ใดก็บ่ซ้ำมันเครื่องวัดแทก
ประมาท
ประมาทนี่บ่ได้
อย่าโลดไป
เป็นได้
ตากูนี่ไป
เป็นได้
ใกล้เคียง
อย่านี่
ไหน
เดินยังกันยังๆไป
ค่อย เนี่ยนี่นะ
บ่เบื้องนี้เฮามันแน่เออยังอยู่น้อยนึงเบื้อง
น้อยนึงเอา เพิ่นยังว่าอยู่ไส
นะ
เตะพี่จักหน่อยแล้วว่ะ
บ่เล็กตะปูจะถึงมันอยู่เข้าใต้ไปได้ดู
เบิ่งได้เอาคักๆได้
จากเหลี่ยมมันแน่ใช้เชือกเอามา บ่ว่าดอกเจ้าเฮ็ดโพด
<laughs>
เออประมาณนี้แหละ
ผังนี่
จะโอเคแล้วข่อยว่านะ
อย่างว่าปั่นเตะรถ
อย่าทิ้งมันไกวมันล้มเฮ้ยเอ้า เออมันก็ต้นก็ต้อง
ผังนี่ได้ขังกินลำไม่ก็คนนั้นจะได้ขัง
เขามานั่งที่จะงวกเขาหัว
เออเตะเขาในจักหน่อยแล้วว่ะเดี๋ยวเอาหัวออกแล้ว
มันต้นเจ้าเขาในบ่
เจ้าก็ต้นเขาในแล้วออกจักหน่อยแล้วว่ะ
เด้อเพิ่นเตะเข้ามาอีกแล้ว
ไปจักหน่อย อีกนิดนึงค่ะ
เฮ็ดแหละเฮ็ด
นิดนึงแล้วว่ะ
เออนั่นแหละนั่นก็ได้อีกแหละ
โอ้ เอาพาเร่งด้วย
ว่าดอกเฮ้ย
ยังดอก
แม่นได้น้องเฮ้ยตัวจริง
ผ้าก็บ่ปานใดดอกมันน้อยอยู่อ่ะสิจับให้
บ่
ได้บ่บัดนี้
โอ้ได้
เรียบร้อย
ลูกมาเอา
หมุนเมียดบัดนี้เรียบร้อย
มา ไม่ชุดมาขำนี่ มันบ่คุ้ม
โอ้โอ้โอ้
ได้บ่
จังแล้วไปจังน้ำเพิ่น
มื้อนี้รู้สึกว่าลม
ไปคือไปไกล
แดดแต่มีลมมื้อนี้
เกียกดึงหนึ่ง
เฮ็ดเวียกนี่ช่วงหนาวนี่ไคนี่แหละ
พอดีเลยได้ตู้
เหือบ่ออก
ไกลโพดนอกเลย
มาก่อน
เอาออกบนห้างเอาเข้าบนห้าง
บ่จะถอดตัวนี้หน่อยนี่จะห้องตัวนี้อีกได้นะ อันห้องมันทำกันเด้กว้างกว้างลุ่มเด้
กว้างลมแล้ว
จะว่านี่ไดเพราะว่าหาตัวนั้นซี
ใกล้เคียง
ได้บ่ครับ
ได้จริงๆบ่
ฝั่งนี้ได้บ่ครับ ฮะ
ยัง
เอาหัวออกนอกบ่
เอาหัวอยู่เนาะ
หัวออกนอกแล้ว
มา
อยู่ตัวนี้เด้อจะอยู่เด้อตัวนี้เด้อ
มาคุมเพียกนะไปคุมมาถึงแล้ว โอ้ยมันคือไปทั้งข้างเลย
เนาะ
บ่มีพอดีบาทนี่พอดีได้เฮ้ยบาทนี่นะพอดีกับเพียบตัวนี้
ทุกมันอยากเบ้พี่เลย ฮะ
ข้างทางนี้
เบิ่งลบตีมัน
ได้ชาวเบื้องนี่ข้างนี้นะเหลี่ยมนี่ได้ ถ้าบ่ดึงของก็ได้ดึงกับมันมาคือเก่าถูกมงมันพอดีบ่แห้งเลย อันนี้
ปะได้แล้วบัดนี้
ได้แล้วเอาที
อืม
เอามาได้บ่บัดนี้
ได้บ่แข่งมัน
ได้เลยได้
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
จะเบิ่งกับข่อยบ่เป็น
โอ้แข่งมันได้
เอามันเป๊ะได้อย่ามาเละได้ <laughs> ต้องเป๊ะได้กันเละแล้วมันบ่คักได้
ได้แล้ว
อืม
ได้เลย
ว่าอยู่
ได้แล้วเราอ่ะ
มันมีเฮ้ยได้ได้เฮ้ย
อันนี้แล้ว
เป็นเนื้อมันกระโตนโธ่
โอ้โอเค
โอเคเดี๋ยวบ่
ได้
จุดเจือข่อยหิวได้นี่
มาใส่รถเอามารถใส่รถ
อยู่มาได้นี่
โอ้ตัวกว้างตัวเนาะ
หืม
กว้างตึบเลย
โอ้กว้างแล้ว7 คูณ 6นะ หักเรียบร้อย6
นี่บ่
เอาเป็นแถวไปก่อนดิ เสานั่นบาทนี่ เบิ่งลำเบิ่งคักๆพี่น้อง มันบ่ได้อัน น้อยจักดิ เบิ่งยับเข้ามาก่อน ใส่ยามแล้วบ่ปลานี่
เออเนาะลืมหยาบปลาเลยเด้
โอ้ ปลานี่ มันสิกระแรงได้หมดสิตึกได้แล้วอ่ะ มันนอนกันมันนอนนี่สอนกันวะ โอ้ มันบ่ขาดดอกมันบ่นี่ดอกนี่เชือกก็ใหญ่อยู่เนาะ
น้ำยังแห้งอยู่บ่
น้ำยังฝนยังบ่เซาปลายังลอยลิ้นอยู่ คักๆๆๆแล้ว คักๆเดี๋ยวเพิ่นสินั่นลงเพิ่นก็ขุดร่องลงไปอีกจักหน่อยเพื่อเพิ่น เรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยคักแล้วคักแล้ว อืม อืม ทางนั้นก็ไสไปทางใดเลยยะอันผู้เพิ่นแข้งเดียวนะ
โอ้ยน้องมาก็ออก
ไปเก็บมะกอกอีกแล้ว อะฮะ หาเล่นอะไรเรา
ปล่อยกุ้งด้วยเนาะกอกเนาะ
มีกุ้งอยู่บ่น้องนี่ น้องเจ้านี่ได้
ยากชอนยาก ยากมีเผามีแหน่
เออ
เขาบังนั่นเอาไปยัง เต็มบ่จะเข้าระบัง เออ
หัวอาหารใช่เลย เอาหัวอาหารใส่เขาเดียว
ฮะ
เอาหัวอาหารกำใส่บ้าง
เออก็ใส่เราเบิ้ง ใส่ใจไม่ได้หาเข้าได้เวลา
มาเบิ่งมาสิ
หัวอาหารใส่ไว้พวก
เข้าจะโต๊ะสองโต๊ะ
เรื่องใส่
น่ะประเด็น ห้ามเขาจีนเลย
หัวอาหารไว้กูหันอีก
อ๋อคักๆเอาหาก็ได้สี่ต้นเหลืออีกห้าต้นนี่ เออถือว่า ไวเลยพี่น้องเอ้ยแต่ ถือว่าไวอยู่เพิ่นเฮ็ดก็ได้ อืม เพิ่นเอานี่เมี้ยนมันลมมันคัดเมี้ยนลมแรงซ้ำมื้อนี้ เดี๋ยวไปทางใดก็ ลม เอาบาดนี้ต้นที่ห้าพี่น้องเอ้ย มีเสาอยู่เก้าต้นเนาะ ตั้งขึ้นแล้วก็โอ้เลาะเบิ่ง ทางไอ้เล่ก็แล้วก็อวยเวียกพี่น้องเอ้ย ตั้งเรือนตั้งศาลขึ้นให้เฮ็ดช่วยกันเนาะ อ้าวว่าซั่น
แต่ว่าพอดีบาทนี่
<laughs> พอดีบาดเดียวจ้ะ พอดีคักพี่น้องบ่ต่ำบ่สูง บ่ใหญ่บ่น้อยพอดีงามพอดีเฮ็ดแล้วไว ถ้าว่าอยากให้น้อยกว่านี้นี่ เอาอัน5 คูณ 6ก็โอเคเรื่องเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าอันนั้นก็5 คูณ 6ก็โอเค ยับเข้ามาเมตรหนึ่งทางนั้นยับเข้าไปหน่อยหนึ่งก็สิประมาณ ส่ำนั่นแหละส่ำมันนั่นแล้วส่ำห้องอันนั้นแล้ว มันก็ได้ เพิ่นว่า ก่อขึ้นสองก้อนเพิ่นน่ะ น้ำขาดได้เล่ผู้ทั้งน่ะ ผู้ออกเลย <laughs> รับผสมปูนถ่าผสมจักสอบนี่ ตัวนี้สอบหนึ่งตัวนั้นสอบหนึ่ง รับผสม เราเคยเฮ็ดตะกี้พู้นเนาะ เราได้นะเพิ่น ได้บัดนี้ ได้เรียบร้อย
จะเอาอยู่ผู้ว่าจ้างผมเลยเหรอ
หักไปแล้วพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วแหละเนาะ
อย่างนี้ก็
มาแต่สิได้บาทนี่
มาแต่แม่นประกอบ
ไปยังมากอกแล้วก็ไปขายบ่
ไปขาย
เออ
สบายดีเด้อ
เอาเบิ่งแน่ผู้บ่อยากเห็นบ่สร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกพุ่นน่ะ
มาให้อยากให้แล้วไวๆไปแล้ว
อยากให้แล้วไว้อยากให้แล้วไว้ก็จะไปดูไล่เก็บมะกอกน่ะ
เอาเจ็บมาให้กินแหละ
โอ้ยเอาเมื่อมื้อนั้นยังกินบ่เบิดอยู่จักสิกินกับอีหยัง บ่มีแนวใส่แล้ว
เป็นดีเพิ่นจะ
เอา เห็นบ่รูปห่างมันขึ้นมาได้เฮือนบัดนี้ ฮะ
โดย
อย่าดื้อเด้อบัดนี้
เพิ่นเว้ากันเลยจะเอาห้องนี้เอาห้องนี้กับอ้ายอีพ่อกับอีแม่นอนทั้งตีน
ขันเอาแล้วก่อนกี่ดินก็เอามาให้แล้วอยากได้จักห้องก็
อีพ่อกับอีแม่นอนทั้งตีนเพิ่นว่าได้จะห้องคนละห้องโอ้เพิ่นจะเพิ่นปันกันแหละ
แยกให้แล
เพิ่นยังบ่ได้แล้วปันกันก่อนเจ้าไอ้น้องที่เพิ่น มาจะไปงมหอยมาให้หอยก็ บ่ได้ไป มีแต่ในคำโพยนะ
มาแต่เก็บมะกอกสิไปขายตอนใด
แม่น บ่แล้วบางจะเมื่อก็บ่ขายบ่เมื่อก็มื้ออื่นจะเช้า ให้กับป้าเมียน
ตอนนั้นเอ้ยไข่ออกไปขายปลาอยู่ตลาดนะเจ้าคือบ่เอิ้นเจ้าคือบ่บอกเฮาเอ้ยไข่
ยังได้ ไผ โอ้ยนี่
<laughs>
หากันไปตลาดหาพอได้อยู่ดอกปลาให้เพิ่นไปตลาดเอาจังได๋
ซื้อมาปิ้งกิน
แม่นปิ้งกินว่าเป็นแท้แบบความมาแล้วบ่อยากเฮ็ดช่วยแม่
ช่วยแม่แล้วเฮ้ยได้สร้างเพิ่นมาหยังเฮ็ดนะ
หมดแล้วให้
บ่แม่นไห้บ่
ดินเฮือนเข้ามาให้เด้หลายแต่ก็
ข้อยว่าอยากให้ซุเจ้านี่ไปถามโรงเรียนใหม่ เด็กน้อยก็มันได้เข้าโรงเรียนน่ะเขาสิบ่ดื้อ
โดย
อันนี้เขาบ่ได้เข้าโรงเรียนนี่ให้เขาไปครูอาจารย์เพิ่นบอก ถามเพิ่นใหม่
โดยจะไปสิถามเบิ่งแม่บ้านเพชรก่อน
ให้ถามแม่บ้านเพิ่นเป็นหยังเพิ่นสิบ่เอาเราถามมันเพิ่นจบดี
โดย
เนี่ยเด็กน้อยเขาใหญ่แล้วเขาจักหน่อยเขาสิเป็น บ่เป็นหนังสือได้
แม่นจะได้บัดอายหมู่อายครูแล้วบัดนั่น
พอดีเข้าโรงเรียนส่ำนี่เข้าบ่มะลิ เนี่ยเข้าโรงเรียนอันนี้ค่ะ
โดยพระสิว่างึกงัว
ไปถามเพิ่นถามแม่บ้านเพิ่นหั้น
โดย
เอาไปให้เขาไปโรงเรียน
บ้านดงคุณก่อน ถามเบิ่งเพิ่นทั้งนั้นก่อนแล้วเพิ่นสิให้รับบ่นะเพิ่น มันต้องไปถามพ่อบ้านเพิ่นก่อนเนาะ
เราก็ต้องฝากฝังแล้วก็เว้านำแม่บ้านทางนี้ก่อนให้เพิ่นเว้าให้ว่าเราก็เป็นพี่น้องเดียวกันอยู่
หลายคนเพิ่นก็เว้าให้เฮาลงวัดแต่ละเทื่อเพิ่นก็ถามอันเด็กน้อยสองคนนั้นเข้าเรียนบ่นางว่ะเฮาว่ายังว่ะ ก็สิว่าบ่เข้าหั่น เพิ่นให้ไปเข้าอยู่หลักสี่อยู่ในนี่แหละมันใกล้แล้วเฮาอยากให้เข้าในนี่แหละเพิ่นบ่ว่าให้เข้า
เราก็ไปลมกับเพิ่นตอนที่เจ้าถามเจ้าถามไปซะ
พ่อเพิ่นก็ไปถามอำนวยการโรงเรียนโลด เพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าให้ไปเข้าอยู่หลักสี่
ไปบ่ได้ก็ว่าสิข้อยบ่มีหยัง
เพิ่นเมื่อยเว้าเลยเพิ่นว่าเพิ่นจนนบจนกะเพิ่นว่าก็บ่ได้
แม่นซะบ่
เอ้าแล้วแถมคนเราหั่นเราเว้าเราไปเองกับลูกนี่น่ะนี่ ไปมื้อนั้นเตรียมเครื่องไปคักแน่นุ่งเสื้อขาวถุงขาวเสื้ออ้ายก็นุ่งส่งไปน้องก็นุ่งส่งไปแล้ว
โรงเรียนอยู่ไกลบ่
นี่นะนี่นะขึ้นไปในนี่ภาคประสาทนี่ขึ้นไปนี่น้อยเดียวนึง น้อยแล้วผู้ที่รักหนึ่งนะออกจากงานไปนี่นะ ไปทางพี่มันบัดไกลสี่ลักพอสมา
ก็ไกลเติบแหล้วคืออยู่นี่มันใกล้แล้วก็พากันขี่รถถีบไปกับน้อง
แม่นนะ ไกลมันยังว่าบ่มีรถมีรางหลายนั่นนี่บัดรถใหญ่ทางช่วงเขาเลิกการเลิกงาน
ไปถามเพิ่นใหม่เด้อ
โดย
เอาเขาเข้าซะ เขาจั่งสิบ่ได้อันนั่นเด็กน้อยครูเพิ่นบอกเด็กน้อยขึ้นมามันก็สิเป็นแบบหนึ่งได้บ่คือเดะเด็กน้อยบ่เข้าโรงเรียน
แม่นล่ะ
จักว่าหม้องนี้มีแต่เพิ่นสองคนนี่บ่จักบ่ได้โรงเรียน
บ่ก็มีอยู่
ต้องให้โรงเรียนเด้เด็กน้อยอนาคตของเด็กน้อยสำคัญคือหยังนี่
เฮาน่ะสุดแต่อยากให้เขาเฮาน่ะเอาหยังให้เหือแฮงเฮาแลกหยังสิ่งที่ว่าเฮาเฮ็ดได้ให้นั่นคันว่าลูกเฮาเข้าเรียนได้เฮาสิเฮ็ดให้เบิดเฮาอะ หากพ่อเพิ่นไปถามจนสินบอำนวยการโรงเรียนเพิ่นว่า ไปถามมันเพิ่นให้ไปเข้าหลักสี่เพิ่นบ่ให้เขานี่เข้าบ้านไผบ้านมัน
มันก็สิ อืม
หากบ่อื่นเขาก็บ่ได้ยากเขาว่า
อืมๆ
หากแล้วอาจจะเพิ่นว่าเอาบ่เอาเลยเพิ่นก็เว้าว่าเฮาเลยว่าคือบ่ลมนำเพิ่นดีๆเพิ่นแนะนำเข้าหลักสี่เพิ่นว่า คะแนนมันนักเรียนเก่าอยู่นี่แหละเอ้า
ให้เจ้าเว้านำแม่บ้านเพิ่นเด้อ
โดย
ไปเว้านำแม่บ้านให้เพิ่นช่วยเว้าให้ให้เลาฝากลูกฝากหลานแหน่ว่าซี้
ว่านำแม่บ้านเพิ่นแล้วก็ไปลมนำพ่อบ้านทางพุ่นต่อเนาะ
ให้แม่บ้านเพิ่นเว้า อืม เว้านำเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นนี่แหละเว้าให้เพิ่นเป็นแม่บ้านนำกันก็ต้องได้
หาก โดย
อืม
ขนาดอันเพิ่นอยู่ในวัดแม่ย่าเทิดเพิ่นก็เป็นอันผู้ค้ำวัดในวัดเราอยู่คนแก่งกอกเหนือเนาะอันเด้อันนางเทิดหันนางเทิดนางเทิดนั่นเด้ลูกเราขายเครื่อง
อืม
เราก็ว่า ข้อยก็ไปถามผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าก็ยังบ่จักนำอำนวยการโรงเรียนเพิ่นว่า อำนวยการโรงเรียนคือสิบ่อนุโลมให้ว่านะ
อืม อืม
เพิ่นก็เว้าหลายคนอยู่เฮาไปวัดเฮาก็ถามเพิ่นก็ถามเฮาก็บอกเพิ่นคือตามความจริงหั้นแหละ
อาๆหรือว่า
แม่เฮาว่า150,000 ก็เอาเฮาสิหาให้เฮาว่า
ค่าค่าเทอมเนาะ อืม
คะแนนว่าให้เฮาลูกเฮาเข้าก็เพิ่นน่ะมีแต่แนะนำไปหลักสี่ว่ะพ่อเพิ่นว่า
หลักสี่เราผัดไปบ่ได้เนาะ
มันบัดไกลบัดย้านรถรางลูกเต้านี่แหละไปมา
อืมพู้ ทางซุข่อยเมือพู้นล่ะว่ะ
แม่นแหละในโนนอันนั้นเด้บ่นั้นโรงเรียนประถมโรงเรียนอันนั้นน่ะพ่อ
อา อืม ให้เขาโรงเรียน
มันบัดไกลรถรางบัดหลายในช่วงส่ำนี้มาก็เลิกการเลิกงาน
อืม
อยู่ไผอยู่มันอยู่ดี คันว่าอยู่นี่ใกล้ๆยังว่าย่างมาก็ได้นะครับบ่ไปลัดเอาก็เข้ามาเคยมาเคยไปเล่นน่ะนะ
อา อาบอยู่บ่น้ำนี่คือมมแท้
อ้ามันบ่ออกกี่ไข่มันบ่ออก
ฮะ เอาส
เฮาแฮงเอาย่อบักบวบมันถูให้มัน
เอาเสื้อแล้วเอาแฟ้บใส่เสื้อเลยถ
ย่อบักบวบูมันก็นี่ถูนี่ยังบ่ออก
ไผสิเอาแฟ้บอิหยังใส่เสื้อยงมัน บ่ฮุกจักมื้อมันก็บ่ออกแหละ
คันหมอนี่แฮงแล้ว
เออต้องอาบน้ำ
แฮงบ่ออกซ้ำอันนั้นบ่ให้อาบ
อื
คันพ่อนั่นคุมอาบนั่นได้
ม
คันอาบมันเฮ็ด
อืมต้องอาบให้เขาเด็กน้อย
อาบอยู่หัด
อืม
พอคุมให้อาบอยู่ก็ฮุกอยู่ ยามพอไปหันเป็นยาวไปบัด
อาบน้ำเด้อมะลิเด้อซั้นบ่มาเฮ็ดเรือนให้เดะ
แล้วๆๆว่า จังได๋ก็
บ่แล้วเดะเอาส่ำเสาพอแล้วไผบ่อาบน้ำ
แม่บุญ เจ้าสิมีปัญญาเฮ็ดบ่ลูกข้อยนี่ข้อยว่าข้อยบ่ส่งแล้วข้อยว่า
อืม
เป็น
เออแนวมันแหละ
เสาแต่ย่อเสาขึ้นมานี่ข้อยยังบ่มีปัญญาแล้วข้อยลูกเอ้ยสิให้เจ้าอยู่ได้ฮะ
เอาเสาปะไว้ส่ำนี้ก็บ่มีปัญญาเฮ็ดต่ออีกติ
นอกจากเจ้าสิใหญ่เอาผัวฝรั่งพู้นแหละ
<laughs> ผัวฝรั่งก็บ่สิได้ง่ายๆ
ผัวฝรั่งขี้นกแล้วตายโลดแหล้วเนาะ
อืม
คันว่าฝรั่งมันมีเงินมีคำให้ใครแล้วบ่
อืม
เพื่อนลูกเคยเฒ่าใส่เฒ่าแก่นี่แล้วก็ได้
อืม
ลูกเคยฝรั่ง หากก็
แล้วเฮ้ย
ขี้ที่นำคนอื่นน่ะแต่ว่าลูกเมียบ่ขี้ที่ได้เฮ็ดเรือนได้แล้วเลยได้เงินหลังใหม่ตัวนี้นี่
อืมอืม
มันเที่ยวมา2-3เทื่อนี่มื้อนี้มื้อวานมันก็มา
อา แล้วเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็ ตั้งขึ้นแล้วก็หยุดซะก่อนเงินยังบ่มีเดะ
แม่นแหละ
เออก่อแอวไว้แล้วก็หยุดซะก่อน
คอยหาไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย
อืม จักสิหาไสแล้ว
เว้าไปนี่แหละแต่
อืม
บ่แล้วก็ปะไปนี่แหละเพิ่นสงสารเพิ่นเฮ็ดให้อีกอะค่อยเอาแหละบุญบ่มีก็เลยบ่ได้อยู่ เฮ็ดได้ซะ
อืม บุญได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ติ
แม่นแหละ
เฮ็ดตั้ง
คันว่ายามบ่ได้ขึ้นเด้สิตายอีหลีก็สิมุ่งเอาแต่บ่อนสิอยู่น่ะคะแนนเพิ่นบ่สงสารก็ได้ก็สิเข้าไปอยู่ในหั้นไส
<laughs> เออ
ให้มัน จำซาว่า
อืมเพิ่นเอาเสาขึ้นแล้วเพิ่นสิก่อแอวเทคานไว้เสาขึ้นแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้ความรู้สึก
เฮาบ่มีปัญญาแล้วเฮานี่ แฮ่งภูมิใจแฮ่งดีใจแล้วเฮาน่ะ
อืม
แฮ่ง อยากอัน เพิ่นเฮ็ดส่ำใดให้ส่ำนี้ก็แฮ่งดีใจก็แน่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้หลายกว่านี้แฮ่งสิบ่มีหม้องเปรียบเทียบในความภูมิใจดีใจเฮาน่ะ เฮาบ่คิดบ่ปรารถนาว่าสิได้เป็นแบบนี้หั้นนะ
บ่คิดบ่ฝันว่าซั้นซะ
แม่นแหละนอนมาบัดเอ้า ฝันบ่ยังคิดว่าเจ้าของฝันอยู่
อืม
สาตัวเองฝันแต่ตัวเองคิดในใจนี่ว่าบ่มีปัญญาเฮ็ดแหละเรือนซานอยู่
อืม
ก็สาธุมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสงสารเนาะเพิ่นมาเฮ็ดให้ลูกให้หลานก็
อยู่มา
ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนก็ได้ แม่บุญคือกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่แนวดีๆเด้อเจ้าก็ได้ เฮาก็ คันสามว่าเพิ่นปาส่ำนี้เฮาก็คือสิเบิดส่ำนี้แหละเฮาก็ได้
อืม
บ่มีปัญญาเฮ็ดต่อไปอีกแล้ว
อืมได้ส่ำนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละติ
โดยคันว่าเพิ่นสงสารก็เพิ่นเฮ็ดให้มุงได้ก็ยังใครแหน่
ก็แล้วแต่เพิ่นเราก็ได้เนาะ
ก็ยังมุนก็ไปนอนแม่น เพิ่นเฮ็ดให้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละเฮาก็
โดย
บ่มีปัญญาแหละ <laughs> สิเฮ็ดต่อไปอีกนี่เฮานี่
<chuckles> โดย
เพิ่นว่าข้อยเฮ็ดให้เจ้าส่ำนี้เด้อเจ้าหาเฮ็ดเอาเองเด้อ เบิดแหละ บ่จักแนวลมแล้วก็แบบอยู่ซื่อๆไปนี่แหละ <laughs> เบิ่งไปก่อนนี่แหละ
อยู่มาก็แต่ผัวบ่าวเมียสาวยังบ่เคยได้อิหยังดินก้อนหนึ่งก็ยังบ่เคยมีเนาะ
โดย โดยอันนี้ก็ยังว่าเฮือนก็เฮือนใหม่เฮือนมาแต่บ้านเฮาอันนี้ก็ได้เฮือนเก่ามาเฮ็ดนี่ก็ได้
อืม อืม
มันก็หลายปีอยู่บ้านก็
หากินไปมื้อๆวันๆยังบ่พอล่ะเนาะ
โดย
จักเอาไส
หากินบางมื้อก็ฮอดบ่กุ้มฮอดครอบครัวบางเทื่อก็ลูกผัวหาก็ได้หานำกันน่ะ
อืม
เนี่ยมันบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำแถวนี้มันก็ยาก คันสิไปไกลบัด ผัวบัดเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้
อืม
บัดลูกอีกบัดไปบัดอยู่บัดให้ ตัวบัดย้านพ่อเพิ่นบัดย้านเอาลูกบ่กุ้ม ลูกสองคนแหละ คันสิไปไกลตะกี้ว่าสิไปขับรถอยู่วิลาบัดว่าโอ๊ยย่าว่ามึงไปมึงสิไปได้บ่ลูกสองคนแหละว่ะ
อืม
เมียมึงสิเอามันกุ้มบ่บักนั่นว่ะ
หาเฮ็ดนำบ้านนำนี่เฮานี่เป็นหยังนำมันร้านเขานี่เขาบ่รับบ่แถวนำบ้านนำมันหยังนำมันนี่
เขาก็แบบเฮาบัดบ่มีรถไปซะอีกบัดนั้นนะบัดนามันก็ได้บางเทื่อเขาก็
อืม เด้รถถีบเด้พอได้ขี่อยู่คันว่าแถวนำบ่ใกล้คันเขารับแถวร้านเวียดเอ๊ยแถวร้านที่ว่าเครื่องอะไหล่ก่อสร้างนี่คันขอเฮ็ดนำเลาทรงสิให้เฮ็ด
ก็สิให้เฮ็ดอยู่
อืมแล้วก็
เพราะว่าเราก็นิสัยดีบ่สร้าง
เจ้าบ่ลองเว้าเบิ่งว่าเรือนชานหยังนั่นแล้วก็ขอไปเฮ็ดนำเพิ่น
ก็นั่นแหละว่าสิ
มันใกล้เดะ
แม่นแล้วก็สิลมนำเพิ่นก่อนทั้งเพิ่นผู้สิไปก่อนแล้วว่าเพิ่นว่าไปลมทางใดก็ได้นะ
ก็บอกเลาว่าเฮ็ดแนวอื่นได้อยู่คันว่ายกปอกยกปูนเรายกบ่ได้เราก็
แม่น
ขออนุโลมนำเพิ่นสิให้ส่ำใดก็เอาไคกว่าบ่มีแนวเฮ็ดนะ
แม่น เพราะว่า เรานี่นิสัยดีบ่สร้างเฮาไปขายผักขายหญ้าเราก็ขนมให้เพิ่นเรื่อยๆเงินบางเทื่อก็
อืม
บ่เอาผักเอาหญ้าก็เอาเงินให้แล้ว
คนเขารวยเด้
แม่น เราก็แบบนิสัยคือผู้หญิงนะว่าง่ายก็ได้คนอันนั้น
อืมอืมๆเอ้าก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีใจนำทางสาวน้อยก็ได้
โดย
ค่อยเป็นค่อยไปหั้นแหละ <chuckles>
ดีใจแล้วเฮาก็ได้ส่ำนี้มาแล้วคะแนนว่าเพิ่นว่าโอ้ยบ่เฮ็ดให้แล้วก็สิอุกใจไปอีกหน่อยนึงอีก <laughs> อุกใจแนวสิบ่มีปัญญาเฮ็ดนี่แหละเฮา
<chuckles> สิอุกไปพิซังแต่เก่าก็ยังอยู่เรือนน้อยอะนะก็อยู่ไปหั้นแหละ
โยเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอยู่ให้แล้วมันก็สิล้มทับในเรือนก็จักมื้อใดเพิ่นสิทับก็ได้
ได้ส่ำนี้ก็โอ้บ่แม่นสิเบิดน้อยๆได้
คันว่ามุงแม่นแหละมีแบบก็ได้มุง
ขึ้นส่ำนี้บ่ได้เบิดน้อยเดะนี่
คันว่าได้มุงให้แล้วแน่เฮาก็สิดีใจแหน่นิดนึงเพราะว่าได้ซนบัดนอนบัดอยู่
เออ คันว่าเพื่อคันว่าสิขึ้นโมงอีกนี่ก็บ่ได้ใช้เงินน้อยๆเดะ
แม่นแหละ
ทั้งหลังทั้งไม้ทั้งหยังอีกบ่แม่นว่าสิน้อยๆเพื่อสิได้เรือนหลังหนึ่ง
อันนี้เราบ่ได้ลงตลาดแล้วว่าอีนาง
อืม
ผู้นี้ละขายปลา
อะ เดี๋ยวสิย่างไปก่อน
โดย
เนาะโดยอะจั่งใดก็สำหรับคลิปนี้สบุญก็สิขอจบก่อนแหละพี่น้องเนาะ
แล้วแม่นาง
ใกล้สิสำเร็จแล้ว อ่า ได้ไปแล้วอัน 6ต้นเหลืออยู่3ต้นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องให้ทางเรือนสาวน้อยเนาะคลิปนี้ลาพระจากไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละสำบายดี